สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการลบโปรแกรมในตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งนะครับเวลาเราลบโปรแกรมเนี่ย บางทีเราไม่รู้วิธีการลบนะครับ เช่นของผมเนี่ยผมจะลบตัวโปรแกรมของตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันใช้งานไม่ได้โดยปกตินะครับ ผมก็จะมีตัวที่ชื่อว่า Control Panel อยู่ตรงหน้าจอแบบนี้นะครับ แต่ถ้าของใครไม่มี เราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราไปที่ปุ่ม Start ด้านล่าง กด Space Bar 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า Control Panel ครับ CO CON นี่เขาขึ้นมาแล้วในลักษณะแบบนะครับ เราคลิกลงไป 1 ครั้ง พอคลิกขึ้นมานะครับ เขาจะเป็นหน้าตาแบบไหน ก็แล้วแต่ครับเราไม่ต้องสนใจ ให้เราสังเกต คำว่า View by ครับ View by ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า get แบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นข้อความตัวนี้ พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้กันว่า ลบโปรแกรมนะครับ and โปรแกรม and โปรแกรมแบบนี้นะครับผมเข้ามาให้ดู ลบโปรแกรม แล้วหาตัวโปรแกรมที่เราต้องการจะลบนะครับนี่เหมือนของผมผมต้องการจะลบตัวนี้เห็นไหมครับนี่ เราคลิกตรงโปรแกรมให้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ คลิกขวา แล้วก็กดลบไปได้เลย ก็จะขึ้นมากดลบออกไป ลบออกไปให้หมดเลย พอลบแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเราก็คลิกขวา ลบออกไป ได้เหมือนกันนี่ครับไปแล้ว ลบออกไปให้หมดเลย ก็แค่นี้เป็นอันเสร็จโปรแกรมก็ ทำการลบทั้งหมด ดูหน้าจอนี่จอ โปรแกรมนี้ของผมใช้ไม่ได้ ก็ลบออกไป ลบ ขึ้นอะไรก็กดโอเคไป เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการ ลบโปรแกรมแบบง่ายนะครับ เราสามารถลบได้จากตัวของหน้า Control Panel ได้เลย เราอันไหนไม่เอาก็ลบมันออกไป เองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ